เมืองลุงบานหนุ่ยไข่ไปไข่มาก็ต้องเวเพราะว่างนี้ที่กินที่เที่ยวกันละกะลุยเสม็ด วันนี้ลุยพาไปเที่ยวท้าวแต่อำเภอเมืองก่อนวันเดียวก็เที่ยวไม่สิ้นเลยพี่น้องเฮ้อ เริ่มจากเตินลงรถที่คนส่งนะเดี๋ยวหนุ่ยไปรับมาถึงว่าดุงดุงสักนิดแล้วถ้าตรงกับเสาร์อาทิตย์ดิ่งดีหนุ่ยพาพลูทนไปเล่แซงวันที่เลยหลับปั๊มมันก่อนไปเดินกินลมชมวิวฮืดอากาศบริสุทธิ์ได้น้ำใจพ่อทำทาเหนื่อยหนุ่ยก็พาไปเดินห้าได้กินที่ลาดริมคลองลำปำยาวไปถึงลาดไทยวังในลาดนี้ตอนนี้ได้พอกับชาวบ้านที่อยู่ตรงตามนั้นเข้าปลาสดๆที่จับมาได้มาค่ายกันบนพานไม่ไหวเป็นปลาลูกเบลปลาหัวโบงปลาแย่งปลาได้ต่อไรเลวก็อีพาไปเดินกินนุ่มร่อยๆทั้งนุ่มคลอกนุ่มดวงเหนียวโฮบิวต่ำนานนุ่มจีนแก่งเพชรแก่งยำแบบบานๆกับข้าวแบบคนบัดลุงก็ยังแก่งส้มปลาหัวบงหรือเข้าคันแกงน้ำเคยยอดเลี้ยงลวกเทจุ่มน้ำชุบชาได้เร่งออกหนุ่ยมาเดินเยอะและหัวเช้าเช้าวัด พ่อกินเอ็มเลวหนุ่ยก็พาไปเดินชมโบราณสถานวังเก่าวังไม้ วังนี้จะเมืองพัทลุงสร้างไว้ตั้งแต่สมัยตอนรัตนโกสินทร์โดชมบ้านเรือนไทยสมัยแต่เด็กชมสถานที่วาราชการของเจ้าเมืองสมัยก่อนเหลียวก็มีร่างของสมัยก่อนให้เลกันหนุ่ยก้าวไปเล่เลวคนพองว้าวนี่ท่านผู้ฟังเฮ้อ